เรื่องต่อไปครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว ลูกเขยอายุ สิบแปด ปีครับโมโหพ่อตาอายุ สามสิบเจ็ด
อา
เอามีดเนี่ยฟันข้อมือพ่อตาขาดเลยนะฮะ
โอ้โฮ
นี่สภาพพ่อตานะครับถามว่าโมโหพ่อตาเรื่องอะไร
ครับ
พ่อตาบ่น
อืม
อันนี้ข้อมือนะ
โอ้
ต้องต้องเบลอไว้นะ พ่อตาไปบ่นบอกเจ้าลูกเขยเนี่ยเกียจคร้านไม่ทำงานกินข้าวจานก็ไม่ล้างเท่านั้นแหละฮะเอามีดฟันเลยครับ
ครับ โอ้โฮ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
โอ้โฮ
นี่คือนายสถิตอายุ สามสิบเจ็ด ปีหวาดเสียวนะถูกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลลำปลายมาศในสภาพคือข้อมือซ้ายขาด เจ้าหน้าที่ต้องรีบเอามือใส่ถุงพลาสติกห่อน้ำแข็งใส่ลังโฟมแล้วก็พาทั้งคนพาทั้งมือไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนคนก่อเหตุคือในเต๋าลูกเขยของคนเจ็บอายุ สิบแปด ปี ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวก็เลยลงพื้นที่ไปครับก็พบว่ายังมีคราบเลือดตกอยู่ที่พื้นตามที่นอนตามเปลจำนวนมากอย่างที่เห็นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปเจอถ้วยจานชามช้อน ข้าวของที่ยังไม่ได้ล้างคาอยู่แบบนี้ก็เลยไปคุยกับนางปราณีอายุ หกสิบสอง ปีเป็นแม่ของคนเจ็บ นะก็บอกว่าในเต๋าซึ่งเป็นหลานเขยเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่บ้านได้ประมาณสองเดือนตอนเกิดเหตุลูกชายกลับมาจากทุ่งนาทำงานมาเหนื่อยๆเห็นในเต๋าซึ่งเป็นลูกเขยเนี่ยนอนเล่นมือถืออยู่ที่เปลใต้ถุนบ้านแบบนี้ นี่
ครับ
สาธิตให้ดูเลย ปรากฏนายสถิตก็เลยไปต่อว่าในเต๋าบอกเกียจคร้านไม่ทำงานข้าวก็ไม่หุงจานก็ไม่ล้างแช่ไว้ในกะละมัง และที่ผ่านมาเนี่ยในเต๋ามักจะถูกบ่นเป็นประจำก็เลยอาจจะเก็บความแค้นเอาไว้ชักมีดมาฟัน
โอ้โฮ
แต่นายสถิตยกมือมาป้องกัน
อืม
จังหวะนั้นแหละครับมีดก็เลยไปฟันโดนข้อมือขาดไปข้างหนึ่ง
อื้อฮือ
หลังเกิดเหตุครับ ผู้ก่อเหตุก็หนีไปพร้อมกับเมีย ซึ่งก็เป็นลูกสาวของคนเจ็บ
ครับ
โอ้โหใจคอทิ้งให้พ่อที่ถูกผัวฟันบาดเจ็บอยู่คนเดียวข้อมือกระเด็นไปเนี่ย
ครับ
โชคดีนะฮะคนเจ็บยังมีสติคว้าข้อมือตัวเองใส่ตะกร้าหน้ารถขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหขี่ไปเองอีก
เออ
แขนเดียวอ่ะ
คือตอนนั้นกัดฟันนะ
กัดฟัน
คงจะแบบเจ็บก็เจ็บ แต่แบบก็กลัวด้วยนะ
แต่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลห่างจากบ้านประมาณโลนึง
ครับ
แล้วนางปราณีบอกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคนก่อเหตุมักจะทำร้ายเมียอยู่บ่อยๆด้วยครับ
บ่อยไหมหรือ
แต่คนไม่พูดนั่นก็เป็นแบบไหน
ฮะ อืม
คนเจ็บกดไงอ่ะไม่พูดเลย
แต่ว่าทำร้ายเมียนี่บ่อยอยู่
จ้าทำลายเมียนี่บ่อยที่สุดเลยทำเทเรียนมาอะไรจบเรียนเรียนมาจบน่ะนายฉันบอกตรงๆเลยก็ไปด้วยกันนั่นแหละคนที่ฟันพ่อนั่นแหละ
อ๋อ อ่า หนี
ผัวมันนั่นแหละ
หนีไปด้วยกันเลย
จ้าถ้ามันไปเขาก็ไปไป
คือไม่เอาแล้ว
เขาตามจับเลยเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
พอแล้ว
คือยังไง
ยกกุ๊กเลยเขาจับเลย
บอกสอนไม่ได้
เอามาได้เลยก็มีแต่ปล่อยเองเนาะ
เออคือ
ถ้าหลานสาวฉันเอามาคืนถ้าไม่ตายก็เอามาคืนถ้าตายก็เลี้ยวไป
แต่ว่าหลานเขยนี่
ไม่เอา
โอ้โหนี่พูดเหมือนปลงนะ หลานสาวฉันถ้าไม่ตายก็เอามาคืน
<chuckles> ครับ
ถ้าตายก็แล้วไปเฮ้ย
อืม
แล้วไปไม่ได้นะ แบบนี้ผิดกฎหมายนะฮะ
เออ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ส่งตัวคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เนื่องจากว่าเสียเลือดมาก ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปที่จังหวัดนครราชสีมาขณะนี้เนี่ยได้ประสานเข้ามอบตัวแล้วนะครับตำรวจกำลังเดินทางไปรับตัวกลับมาดำเนินคดีที่บุรีรัมย์นะฮะ ส่วนการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่นิ้วมือแขนขาขาดเนี่ย ตามข้อมูลนะครับขั้นแรกคือต้องห้ามเลือดบริเวณที่อวัยวะขาดก่อน
ครับ
แล้วพันบริเวณเหนือแผลให้แน่นป้องกันเลือดออกมากกว่าเดิม
อืม
ส่วนการเก็บรักษาส่วนที่ขาดอย่างเช่นกรณีนี้เนี่ย ก็ต้องเอาสิ่งสกปรกออกล้างน้ำให้สะอาดใส่ถุงพลาสติกปิดปากถุงให้แน่นเอาไปใส่ในกระติกน้ำแข็งถ้าเป็นไปได้เนี่ยอุณหภูมิต้องต่ำกว่าสี่องศาเซลเซียสแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ คุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยครับคือการเก็บรักษาชิ้นส่วนอวัยวะมันสำคัญ
ครับ
บางทีเก็บไม่เป็นแล้วถึงเวลามันต่อไม่ได้ อย่างตอนเนี้ยล่าสุดเนี่ยแม่ของคนเจ็บบอกว่าหมอต่อข้อมือลูกชายได้แล้ว
โอ้
แต่ถึงแม้จะต่อได้มันจะกลับมาใช้ได้ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมไหม
ฮะ ครับ
อันนี้น่าห่วง
แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นข่าวดีประมาณหนึ่งว่าต่อได้แล้ว
นะครับ ไม่ด้วนไปเลย
โอ้โห
ใช่ไหมครับ ทีนี้เหลือแค่ว่าลูกสาว
เออ ฮะ
จะว่ายังไงจะกลับมาดูอาการพ่อไหม
แล้วยังจะคบกับตานี่อีกเหรอเนี่ย
ลูกเขยต้องเอาพานดอกไม้มาขอขมาพ่อตานะ
โอ้โหแบบนี้นี่จริงๆดำเนินคดีด้วยนะเนี่ย
นี่ ใช่ไหมอารมณ์อารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อน
ใช่ไหมฮะ
เลยเป็นห่วงลูกสาวที่แต่งกับเขาอ่ะ
เออ เนี่ยเนี่ย
ใช่ไหมครับนี่ขนาดพ่อตายังโดนหนักขนาดนี้เลยนะ
ครับ